โอเคค่ะ มาต่อกันเอ่อแล้วพอเข้าไปเรียนใช่ป่ะคะเอ่อ น่ะเขาก็สอนแบบคือภาษาพื้นฐานมากค่ะ มันก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ เหมือนกับอนุบาลเริ่มใหม่ไปเรียน อา บี ซี ใหม่ เริ่มเขียนใหม่ เริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเราจบคอร์สหนึ่งปี เขาก็จะส่งเราไปสอบค่ะ คือในห้องเนี่ยก็คือให้ส่งไปสอบหมดเลยว่าใครจะอยู่ในเลเวลที่เท่าไหร่ แล้วก็มันจะมีสามเลเวลนะคะ ตอนที่บีเรียนเอ่ออย่างเช่นเอายกตัวอย่างนะคะ แค่อนุบาลปหนึ่งปสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีแค่สามเลเวล เอ่อ อนุบาลเนี่ยพอเขาส่งไปสอบเสร็จปุ๊บ แล้วเผอิญว่า <laughs> บีสอบได้คือไม่ต้องเข้าปหนึ่งนะคะ ก็คือกระโดดข้ามไปปสองเลย แล้วก็ตอนนั้นนะคะ ตอนที่บีสอบได้มันก็จะมีใบประกาศนียบัตรอะค่ะ ว่าเราอะสอบได้ในระดับนี้ระดับสามนะอะไรเงี้ย พอที่ฟินแลนด์มันจะมีหกระดับอะค่ะหกระดับ ถ้าได้ระดับที่หกนี่ก็คือแบบเก่งมากอะไรเงี้ย คือพูดแบบทุกอย่างแบบฟินได้เลยอะไรเงี้ย อาจจะเขียนแค่นั้นเอง เพราะว่าภาษาฟินเป็นอะไรที่แบบว่ายากมากเลยสำหรับคนชาวต่างชาตินะคะ คือยาก ยากในลำดับที่แบบว่าต้นๆของโลกเลยบีว่านะ <laughs> คือแบบยากมากจริงเพราะภาษามันเปลี่ยนไปตลอดเวลาค่ะ เอ่อแล้วก็พอได้สอบเสร็จปุ๊บ ก็เอ่อได้เลื่อนขั้นเป็นปสองพอปสองเสร็จปุ๊บแล้วบีก็เอ่อ อ่ะก็ก็เรียนปกติเนี่ยค่ะ แล้วพอเอ่อปสองจบปุ๊บประมาณปีหนึ่งเหมือนกัน แล้วบีก็เลยแบบเออจะทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอ่อ มันช่วงนั้นไม่มีอะไรทำก็เลยแบบเออถ้างั้นน่ะก็คือแบบลองไปเอ่อ หาที่แบบว่าที่เรียนอีกทีซิอะไรเงี้ยก็เลยไปถามที่กรมแรงงานเขาว่าเออที่ไหนเขาแบบมีให้เรียนบ้างอะไรเงี้ยมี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 คอร์สอะไรให้เรียนบ้างเงี้ยเขาก็เลยส่งไปอีกคอร์สหนึ่งซึ่งแค่หกเดือน หกเดือน อ๋อขอโทษค่ะปีหนึ่งคอร์สอันนั้นก็ปีหนึ่งเหมือนกันใช่คอร์สนั้นก็ปีหนึ่งเหมือนกันแล้วคราวนี้บีไปเรียนเอ่อคอร์สเนี้ย เอ่อก็เรียนภาษาเหมือนเดิมอะค่ะแต่ว่ามันก็จะในในระดับที่แบบว่ายากขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วช่วงไหนช่วงนี้แหละค่ะที่บีแบบว่าเริ่มเริ่มจะได้ไปฝึกงานอ๋อลืมบอกไปค่ะ ถึงแม้จะเป็นขั้นอนุบาลเขาก็จะส่งให้ชาวต่างชาตินะคะไปฝึกงาน หนึ่งเดือน ทำงานที่ที่ไหนก็ได้ค่ะเอ่อตอนแรกเริ่มแรกเนี่ยครูเขาจะหาให้ก่อนว่าเออเธอไปผู้สูงอายุไหมตามแบบว่าสถานผู้สูงอายุไหมหรือว่าจะเป็นสถานที่รับเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ยก่อนวัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หรือว่าจะมีที่ไหนก็ได้ที่แบบว่าถ้านักเรียนอยากจะไปฝึกงานที่ไหนก็บอกนะอะไรอย่างเงี้ยครูก็จะ โทรไปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เริ่มอนุบาลนะคะเพราะว่าเรายังสื่อสารมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ครูก็ส่งไปตอนตอนนั้นบีได้ฝึกงานที่ บ้าน รับเลี้ยงเด็กก่อนที่จะก่อนเข้าไปเรียนนะคะ อันนั้นอะฝึกหนึ่งเดือน ตอนนั้นภาษาก็เริ่มมา เพราะว่าภาษาในห้องเรียนกับภาษาข้างนอกมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย โดยสิ้นเชิงเลย เพราะเขาจะพูดแบบว่า สแลงนะคะเหมือนบ้านเรา อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอไปฝึกงานเสร็จก็เริ่มดีขึ้น แล้วคราวนี้ก็กลับมาเรียนเนี่ยค่ะที่บอกว่าไปเรียนคอร์สภาษาที่ ยากขึ้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วช่วงเนี้ยค่ะคือ อ่าพอไปเรียนเสร็จปุ๊บครูก็ถามว่าเออจะไปฝึกงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยบีก็บอกเลยว่าถ้าสมมติว่าเป็นไปได้ ก็จะขอเอ่อ อ๋อตอนตอนแรกค่ะตอนแรกขอโทษทีตอนแรกอ่ะครูโทรไปก่อนครูโทรไป บีบอกครูว่าถ้าเป็นไปได้นะอยากจะไปฝึกงานที่ สถานที่ทำฟันค่ะที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้คือแบบได้หมดเลยแต่ว่าขอเป็นสถานที่ทำฟันที่ทำฟันเพราะว่า ตอนนั้นนะบีจำได้ ตอนที่บีย้ายใหม่ๆแล้วบีทำครอบฟันใช่ไหมคะฟันข้างบนเนี้ยทำครอบฟันแล้วฟันอ่ะมันเกิดหลุดครอบฟันอ่ะมันหลุดแล้วคราวนี้แฟนบีอ่ะ โทรไปโทรไปคือทุกที่ค่ะคือฟินแลนด์มันเป็นอะไรที่แบบว่ายากมากเขาเขาจะรับคนไข้ใหม่อะค่ะเป็นช่วงๆเป็นช่วงๆไป คือไม่ได้รับตลอดทั้งปีอะไรเงี้ยแฟนบีโทรไปสิบสองที่อะค่ะโทรไปสิบสองที่คือไม่มีที่ไหนรับเลย เปิดหาในเน็ตเปิดตามสมุดหน้าเหลืองทุกที่ไปเจออีกที่ไปเจอที่หนึ่งค่ะ มันคือ Kouvolan Hammastiimi ที่บีทำอยู่ตอนนี้แล้วหมอผู้หญิงอะค่ะเขารับ คนไข้ใหม่พอดีช่วงนั้นแล้วเขารับจำกัดด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะมากแล้วก็การทำฟันอะไรอย่างเงี้ยที่ฟินแลนด์ต้องนัดนะคะคือเดินไปเข้าไปเลยเหมือนบ้านเราไม่ได้ต้องนัดค่ะนัดแบบอาจจะได้แบบสอง week หลังจากนั้นหรือว่าสาม week หรือว่าเดือนนึงอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่สถานที่ตอนนั้นนะเขาก็รับค่ะ พอพอพอเขา รับเสร็จปุ๊บอ่ะบีก็ไปเขียนเขาก็จะมีกรอกประวัติใช่ป่ะคะอะไรก็ไปเขียนเขียนเขียนแล้วก็อาชีพอะไรอย่างเงี้ยบีก็เขียนว่า dentist assistant อะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไปพอหมอก็เรียกเข้าห้องเสร็จปุ๊บเขาก็เออดูประวัติดูนู่นนั่นก็เขาก็เลยบอกว่าอ้าวเธอเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์มาเหรออะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นคือยังพูดฟินไม่ได้เลยคืออันนี้เริ่มกลับไปใหม่นะคะยังพูดฟินไม่ได้เลยแล้วคราวนี้เอ่อ อ่าบีก็บอกว่าใช่ใช่ก็คือคุยภาษาอังกฤษกันตลอดบอกว่าใช่ใช่แต่ว่าข้อฟันมันหลุดอะไรเงี้ยโอเคอ่าการรักษาก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วพอจะจบหมอเขาก็เลยว่าเอ่อเธอเธอมาดูนี่อะไรเงี้ยคือหมอเขาดีมากเลยเขาเขาบอกว่าเธอเธอมาดูนี่อย่างเงี้ยก็คือจะมีผู้ช่วยคนหนึ่งใช่ไหมคนฟินเนี่ย เขาอ่าผสมผสมอ่าซีเมนต์อ่าสำหรับ ใส่ตัวครอบฟันใช่ไหมคะเพื่อที่จะยึดให้มันติด แล้วคราวนี้มันก็ยังเรียงอยู่บนโต๊ะอยู่เลยค่ะแล้วหมอก็เลยว่าเธอเธอมาดูนี่อะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยมันแบบว่าเธอได้ใช้ไหมตัวยาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเธอคุ้นเคยกับพวกอะไรอย่างนี้ไหมบีก็บอกว่าอ๋อก็แบบเนี้ยที่บ้านฉันก็แบบเนี้ยก็เหมือนกันตัวยาอะไรเหมือนกันเครื่องมือก็เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เพียงแค่ว่าที่ฟินแลนด์เขาจะมีภาษาของเขาใช่ป่ะคือภาษาฟินเลยก็คือใช้เรียกแบบอุปกรณ์เรียกอะไรไม่เหมือนบ้านเราค่ะเอ่อที่ขูดหินปูนบ้านเราก็ซิเกลที่ที่นี่ก็จะเรียกว่าเอ่อ อะไรนะ Sirppi เนี่ยค่ะแล้วก็เอ่อเนี่ยประประมาณนี้ อ่าบีก็บอกโอเคก็ก็รู้อะนะอะไรเงี้ยก็มันเหมือนกันหมดมันก็คงเหมือนกันหมดทั่วโลกเพราะมันจะมีของบริษัท สาม เอ็ม เอ่อ Dentsply พวกอะไรเงี้ยที่ขายรอบโลกอะไรเงี้ยเพราะที่บีที่ทำงานบีก็หมอก็สั่งมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยเออก็คือมีตัวแทนนำเข้านะคะเออแล้วคราวนี้อ่าหมอก็เลยบอกบีว่าตอนจบหมอก็เลยบอกว่าเออเธอเนี่ยนะเดี๋ยว ตอนเนี้ยไปเรียนภาษาให้เก่งก่อนแล้วถ้าเรียนภาษาเก่งแล้วเนี่ย ให้กลับมาสมัครงานที่นี่นะ <laughs> เขาบอกวีอย่างเงี้ยค่ะบีก็เลยจำตั้งแต่วันแรกที่ไปหาเขาจนถึงบีเรียน ถึงปีที่สามค่ะแต่ปีที่สองเนี่ยบีอะเริ่มไปสมัครงานแล้วที่ที่ที่บอกว่าบีไปเริ่มอ่าไปเริ่มคอร์สใช่ป่ะคะเริ่มอีกคอร์สหนึ่งอ่าเรียนยากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครูก็เลยถามบอกว่าเอ่อเนี่ยเธอเอ่ออยากไปไปฝึกงานที่ไหนอย่างเงี้ยบีก็บอกเขาไปบอกว่าเอ่อที่เนี่ยอะไรเงี้ยแต่ว่าครูน่ะไม่โทรให้บีอะตอนนั้นน่ะ แต่ครูโทรไปที่อื่นเพราะว่าครูเนี่ยอยากจะโทรแบบว่าคือของเทศบาลมากกว่าค่ะบีก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร อ่าครูก็โทรไปทั้งหมดทั้งมวลนะคะคือรอบๆแบบของ ของของของเทศบาลของที่เนี่ยค่ะคือจังหวัดเนี้ยคือเขาโทรไปทุกที่เลยยี่เกือบยี่สิบที่อะค่ะเกือบยี่สิบที่แล้วที่สุดท้าย <laughs> เขาก็บอกว่าโอเคถ้างั้นนะที่สุดท้ายแล้วจะโทรไป ที่เนี่ยแหละที่ทำฟันเนี่ยแหละ แล้วคราวนี้อันเนี้ยค่ะเป็นครั้งแรกเลยที่บีได้ไปช่วยหมอก็คือไปฝึกงาน ไปฝึกงานกับ ที่ของที่นี่แล้วคราวนี้พอไปฝึกงานเสร็จปุ๊บคือเราก็ไม่รู้ใช่ปะคะว่าที่นั่นน่ะ คือ สถานพยาบาลทุกที่อะค่ะในฟินแลนด์เนี้ย พยาบาลอย่างเงี้ยเขาจะทำพยาบาลผู้ช่วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะทำตาม เอ่อ ตามหนังสือตามที่เรียนมาทุกอย่างเป๊ะเป๊ะถ้าสมมติว่าเราซื้ออะไรมาก็แล้วแต่เงี้ยอย่างวัสดุวัสดุอุดฟันอย่างเงี้ยเราซื้อมา เอ่อเขาเขาสั่งมาอย่างเงี้ยเขาก็จะดูเอ่อคำแนะนำอะค่ะ คือดูจริงๆนะคะ คืออ่านจริงๆว่าเขาให้ทำยังไงอะไรเงี้ย แต่ถ้าเมืองไทยเรานี่คือแบบส่วนมากบีคิดว่านะคะ คือไม่ ก็คือรู้ค่ะว่ามันใช้ยังไง เพราะว่ามันเป็นตัวที่เคยใช้มาแล้ว แต่ที่นี่ถ้ารู้ว่าเป็นตัวที่ใช้มาแล้วเขาก็ต้องอ่านดีเผื่อว่ามันจะมีข้อมูลใหม่มา คือเขาอ่านจริงๆค่ะ คือทำตามอย่างนั้นเลย เขาทำตามหนังสือเรียนเป๊ะๆๆอะไรเลย อย่างนี้เลย แล้วเอ่อพอบีไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ แล้วบีอ่ะ ก็ไปแสดงฝีมือเลย คือแบบว่าอ่ะอย่างผสมอ่า อ่า alginate ใช่ป่ะคะ alginate เพื่อพิมพ์ฟันอย่างเงี้ยบีก็คือผสมเขาก็จะมีถ้วยตวงสำหรับที่นู่นค่ะแต่บีไม่รู้แล้วหมอก็มันเป็นตอนนั้นคนไข้มาทำฟันปลอมหรืออะไรสักอย่างเราต้องผสม alginate ใช่ป่ะคะแล้วคราวนี้บีก็ผสมแบบบีก็เปิดก๊อกน้ำแล้วก็แบบอย่างเงี้ยคือบีรู้รู้อะค่ะว่าคือมันต้องใช้น้ำระดับไหนอะไรเงี้ยบีก็แบบโยกไปคือแบบเอาน้ำแล้วก็ออกมาแล้วก็ดูอีกทีนึงอะไรเงี้ยแต่ที่นู่นอ่ะเขาจะเป็นแบบว่า ถ้าสองเอ่อมิลก็คือต้องสองมิลคือว่าตามที่ถ้วยตวงเขากำหนดค่ะเขาจะใส่แบบนั้นบีก็ผสมธรรมดาคือก็เอ่อ ก็ผสมธรรมดาแต่ ผู้ช่วยทันตแพทย์เขาบอกเฮ้ยเธอแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรออะไรประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อ